สวัสดีค่ะ หมอเก่ง Channel ค่ะ วันนี้เราจะมา ทำบ่อเลี้ยงกบกัน นะบ่อทำจากง่ายๆเลยค่ะ ดูนะคะ
บ่อดินนะคะ
เป็นบ่อดิน เรามีลูกออสมาวันนี้แล้วก็มีผักตบชวาด้วย เพื่อจะให้มันอยู่แบบ ให้มันอาศัยอยู่ในเกาะตรงกลางนี้ มันจะได้อบอุ่น จะเอาเป็นลูกออสมานะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวไปเอาลูกออสมาอยู่ค่ะ โดยพ่อหลุยกับแม่เมก ผู้อันนี้ก็ใส่สุดนะ
เต็มลูกทุ่ง
ลงยูทูบอย่างดี ใส่สุดอย่างดีพ่อ อันนั้นสามบาทต่อ
มาแล้วกบน้อย กบน้อย
เปลี่ยนฉากให้ได้เลย
ตัวละบาท
โอ้เป็นลูกออสหรือเป็นกบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นกบค่
เป็นกบแล้ว
อ๋อจากลูกออสเป็นกบ
ะ กบน้อย เดี๋ยว
ถุงละเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวละบาทค่ะ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่ก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้ชม
้ เดี๋ยวให้ตบดีๆก่อนได้ไหม
ค่ะ
เปลี่ยนฉากใหม่
ตอนนี้กำลังขุดนะคะ ขุดเสา จะล้อมกบนะคะ เอาผ้าแหงล้อม
อันนี้ปลูกแค่ต้นนี้เลย
กบแล้วนะ
ยังไม่ล้อม
ปล่อย เออ
มันจะไปเตียนหอก่อน
โอ้กลัวมันเต้นออกขอโทษโทษลืมไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีนึงนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวใจร้อนใจร้อนวัยรุ่น ลืมไปว่าต้องเอาผ้าแหงปิดมันก่อน
นี่ก็ ขวดดินเข้ามาเปิด
เต้นหกเว็บบอกคุมซอยเลย
เห็นไปเบิดก่อนเลย
หนีบดจ่อยติ
โอ้ยนะแปะเป็นไหนบ้าน
นี่เว็บบอกคุมซอยบอก
โอ้ย
ฮะ
ลุก
ได้ค่ะจ้ะ
นะแปะเป็นไหนนะสามลืมถามค่ะ
แล้วก็ไข่ละล่ะ
โอ้แล้วก็ดี
ค่ะไปทำงาน กบน้อยกบน้อยกบน้อย เนี่ยนะคะกำลังจะปล่อยกบน้อย กบตัวละบาท
เอาเป็นมาเรียน
อ้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม อ่ะอ่ะยกให้พ่อหลอยปล่อยดินะ
เขาไปนั่นนะพ่อ
ไปเข้าไปถ่ายเข้าปรุงไหนล่ะบ้าน
นะเว้นท้ายทั้งลำตำ
ไม่ใช่
เออ
ท้ายตำตำ
อ้าวปล่อยกบแล้วนะ
ป้า
กบน้อยกบน้อยกบน้อย ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มปล่อยกบได้เวลาปล่อยกบ เกือบไม่รอด
ไม่ได้แล้ว
เกือบไม่รอด
เอาพ่อขึ้นมา
มันคือลอยดีเลย เอาน้ำเลี้ยนไปถึงมากอ๋อ หาทางออกก่อนเนาะ
เดี๋ยวมาทางพี่เอ๊ะ เอาดินมาพี่
เอาผักตบไปล้อม
ผักตบมา มา
ดันมันออกมาเลย
เอามาไป
วันนี้คุณหลานโอเว่นนะคะ
เอาอีกบดิน
พาไปจับ จึ๊ก
ไปแล้ว
ลงไป จึ๊บ อ่ะจัดระเบียบหน่อย
ขีดเต็มนะทีละตัวหนึ่ง
เป็นมากทีละ
หาทางเลย
เป็นไปโลด
มันบอกว่ากูออกได้ แม่ถ่าย
เบ้
แม่ถ่าย
ย
อืม อุ้ยโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
ที่เล่นหยัด
โชว์ตัวหน่อยเก็บใบไม้ออกให้มันนิดนึง
ชื่อเล่นเขียดโอ้ยตามแต่ต้นไม้
ใบไม้เอาให้มันออกให้มันหน่อย
เอามันออกกันได้ตัวนี้ อุ้ยว่ากบของแท้มาแล้ว
นี่กบของแท้บ่
อ๋อเพื่อนเหยียบตายค่ะ
สวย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 
แบบเรียนเรียน
นี่
นี่ก็ไม่น่าเชื่อเศษวัสดุก็กัน
บาดเขาก็เปิดออกแต่ละหมองละหมองกบกระดังเอดเป็ดอัดปาดเอง
เป็นจั่งใดยายมีสัตว์เลี้ยงไหม
เออ ดีใจหลาย <laughs> ดีใจมาก ๆ เลย <laughs> บอกหมอเก่งนะ
เออ มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งสวนสัตว์ยายเด้อ
มา มาชมสวนสัตว์เด้อ หมอเก่งเอ้ย
สะอาดสะอ้าน
<laughs>
แปนเลยบ้านหม้องนี้
มาบ้านหมอเก่ง ห้วย
แปนเลยหมอเก่ง
ลง ลงนั่นแหละ
แปนเกลี้ยงปิดเลย ญ้อนมีกบ